ก็เห็นบอกว่าทำ TikTok มี follower เยอะแยะ
คอนเทนต์ที่เขาชอบคือตอนก่อนหน้านี้เขาทำพวก stream เกมค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มบิดมาทำอาหาร
ค่ะ
แล้วก็เล่า เล่าใดๆที่เขาเป็นนักอ่านตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาชอบอ่านปรัชญาเนี่ยแล้วก็พอวันหนึ่งที่เขาทำ TikTok เขาก็เลยทำอาหารด้วยแล้วก็เล่าปรัชญาพี่ก็ไม่รู้ว่ามันแยกสมองยังไง อันเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าเออเขาก็ทำได้มีความสุข
<laughs> ค่ะค่ะ
ก็ได้รับความเอ็นดูจากคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะ
ครับผมอ่ะนอกจากจะ
<laughs> ค่ะ
stream เกมรีวิวเกมแล้วลองมาฟังน้องเจมส์รีวิวคุณแม่หน่อยไหมฮะ
ว้ายจริงเหรอ
สวัสดีครับเจมส์แอนโฟเน่ครับคุณพ่อกับคุณแม่เป็นคู่รักยังไงเหรอหนึ่งในสิ่งที่เจมส์สังเกตมาทั้งชีวิตเนี่ย คือคุณพ่อกับคุณแม่จะมีความเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีความเป็น partner กันเนาะจะได้เห็นเวลาเขานั่งคุยกันเวลาเขานั่งประชุมกันสองคนว่าโอเคเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเราจัดการเรื่องนี้ยังไงเราจะทำอะไรต่ออะไรต่อเขาสามารถคอย support และเป็นคู่หูกันได้ตลอดเวลามันมีความเป็นเพื่อนแต่มันก็มีความ เหมือนทีมเวิร์กสักอย่างหนึ่งระหว่างสองคนนี้อีกอย่างนึงที่สังเกตเกี่ยวกับพ่อกับแม่เจมส์คือ สองคนนี้จะเป็นคนที่ support กันเองเยอะมากโดยไม่ขออะไรตอบแทนเลยเวลาใครคนใดคนหนึ่งล้มหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกคนหนึ่งจะเข้าไปช่วยโดยที่ไม่พูดไม่ขอไม่อยากทวงอะไรทั้งสิ้น ส่วนตัวแล้วเจ้าเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย มีอะไรจะบอกแม่ไหมเหรอ เจมว่ามีเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่อดทนที่สุดเท่าที่เจมเคยเห็นมา มีทำหน้าที่แม่ทำหน้าที่ภรรยาทำหน้าที่ ต่างๆที่ได้มอบหมายมาในชีวิตเนี่ยเหมือนทหารคนหนึ่งที่แบบ โอเคเป็นทหารเราต้องไปสู้รบมีไม่บ่นเลยมีจะทำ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 หน้าที่พวกนี้โดยที่มีไม่ขออะไรตอบแทน ซึ่งจะว่า ไม่มีคำไหนอธิบายมีได้ดีมากกว่าคำว่าอดทน มีเป็นคนที่อดทนและสู้อดทนและสู้อดทนและสู้ตลอดเวลาเจ๊ว่าในทั้งชีวิตเนี้ยเจ๊ไม่เคยเห็นใคร อดทนเท่ามีแล้ว เพราะฉะนั้น ขอบคุณครับและถ้าจะให้ดีช่วยเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย มัวแต่ดูแลคนอื่นอยู่นั่นแหละ
<laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลย ช่วยล้างจานด้วยนะเจมส์ว่าอยู่ก็แบบนี้เห็นนะ
เออแต่ละคนอย่างอย่างน้องเจมส์ก็จะเป็นคนที่แบบพูดชัดพูดตรง
ค่ะ
แล้วน้องๆอีกสองคนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ลูกพี่สามคนน่ะจะมาบอกพี่ว่าอย่าอ้อมค้อมตลอดเลยขนาดแม่ว่าแม่ตรงแล้วนะแต่นางจะมาบอกว่ามีไม่งั้นน่ะสิ่งที่มีสื่อสารออกมามันจะถูกแปลไปเป็นนู่นนี่นั่นอย่าอ้อมค้อมเราก็จะแบบเดี๋ยวนี้มันสอนกูเว้ย
อื ม
<laughs> พี่ก็ขอบคุณที่พี่มีสามชีวิตเนี่ย เป็นพลังให้พี่ทุกอย่างเลยอ่ะ เป็น เหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะคุณคุณอ้อย
ค่ะ
คือแบบ เขาบอกว่าพี่อดทนแต่พี่พี่อยากใช้คำว่ามันทำทุกอย่างด้วยสัญชาตญาณแม่ เวลา เราทำให้เขาได้อะ เรานอนหลับสนิทมากพี่อั๋นเรานอนหลับสนิทเรามีความสุข
อ่ะหนึ่งลูกรีวิว
ค่ะ
หนึ่งสามีรีวิวบ้างดีกว่า
จริงเหรอ
ค่ะ
เหมือนกันมากเลยพ่อลูก
เออคุณ ใช่น้องเจมส์เหมือนคุณ
คุณนกก็จริงๆเป็นคนอะไรที่ ง่ายๆสบายๆก็จะนิสัยนิสัยแบบลุยๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกประเภทแบบละเอียดละเอียดยุบยิบยุบยิบเขาก็ไม่ค่อยมี ก็ ถือว่าผมค่อนข้างโชคดีนะครับที่ได้ภรรยาแบบนี้นะครับอะไรที่ทำให้ใช้ชีวิตคู่มายาวนานสามสิบสามปีครับเอาแน่นอนต้องความรักก่อนนะครับอันดับแรก ถ้าไม่รักมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับแล้วมันก็คงจะคอยแต่จะหาเรื่องใส่กันผมรักคุณที่สุดนะครับ แล้วก็ จะไม่มีวัน แยกจากไปไหนเด็ดขาดเพราะว่า ถ้าเราไม่มีเขานะครับเราก็จะลำบากเราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับเขาจะคอยดูแลผมทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารการกินนู่นนี่นั่น ก็เป็นคุณนกนะครับที่คอยดูแลเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากบอกเมื่อพูดไปถึงขนาดนี้แล้วก็คือ ขอบคุณมากนะครับรักคุณที่สุดครับ
โอ้โห
อย่ามาเป็นเบาหวานความดันใส่ฉันฉันดูแลก่อน
พี่นกมีอะไรอยากจะบอกถึงพี่จอนนี่บ้างคะ
ก็จริงๆนะขอบคุณในความเป็นเขาอะค่ะเราคงไม่ได้มีถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์กันมาแล้วตัวนกยังเคยจะเอาเขาตายเลย <laughs> ซึ่ง
ค่ะ
เราก็เรียนรู้กันมาทั้งถูกทั้งผิดแล้วก็ยังรักในความเป็นกันและกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่คอมมิตว่าเราจะมีวันเลิกกันหรือไม่เลิกกันเนาะ
ค่ะ
ยังยังคงพูดคำนี้แต่
อืม
เราจะค่อยๆเดินกันไปดูแลกันไปอย่างนี้แหละค่ะ